อ่าสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการสอนเพิ่มยอดไลค์นะครับ จะเป็นไลค์ของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับ ว่าเพิ่มกันยังไงนะครับ ไลค์ตัวนี้ก็สามารถดูผมแล้วไปทำตามกันได้เลยอ่าอย่างแรกให้ทุกคนนะครับเปิด Google ขึ้นมาอ่าแล้วก็พิมพ์ไปเลยนะครับว่า เอส เอ็ม เอ็ม ดอลลาร์ ดอท คอม แบบนี้นะครับอ่า enter ไปได้เลยนะครับ ก็จะเข้าสู่เว็บไซต์ทันทีนะครับ ถ้าใครมี ไอ ดี แล้วแบบผมนะ ชื่อผู้ใช้รหัสผ่านนะครับทำการลงชื่อก็ใช้งานได้เลย แต่ถ้าใครยังไม่มีนะครับ สมัครใช้งานอยู่ด้านล่าง ชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับทำการกรอกให้ครบถ้วนนะครับ ทั้งสี่อย่างนี้ ชื่อผู้ใช้มั่วได้อีเมลมั่วได้เลยนะครับ แต่ก็ทำการจดเอาไว้ด้วยนะครับเนาะก็ทำให้เราจะได้ไม่ลืมนะครับเนาะว่าเข้ายังไงนะครับอ่าแล้วก็ติ๊กใช้ไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตัวนี้ด้วยนะครับ เมื่อทำการกรอกแล้วนะครับทำการติ๊กแล้วทำการสมัครใช้งานได้เลยอ่าเราจะมาลงชื่อก็ใช้งานกัน อ่าเมื่อเราล็อกอินมาแล้วนะครับ ให้ทุกคนมาดูที่หมวดหมู่กันหมวดหมู่นะครับ เป็น Facebook นะครับ TikTok ไอ จี แล้วก็จะเป็น YouTube นะครับ แล้วก็มีอื่นๆอีกมากมายเลยอ่า Twitter นะครับ Telegram นะครับ ไลน์ ก็มีหมดเลยนะครับ ทุกคนสามารถอ่าเลื่อนดูกันได้เลยนะครับเนาะในแต่ละแพลตฟอร์มนะครับเขาจะมีเพิ่มต่างๆ จะเป็นเพิ่มยอดไลค์โพสต์นะครับ คนไทยไม่คนไทยนะครับอ่าถ้าเราเลือกเป็นคนไทยไลค์ก็จะเป็นคนไทยเนาะแต่ถ้าเป็นไลค์ปกตินะครับจะเป็นชาวต่างชาตินั่นเองอ่าแล้วก็จะมีคนดู live stream นะครับ แชร์โพสต์อ่าติดตามแฟนเพจ ติดตามโปรไฟล์ไลค์อีโมจินะครับคอมเมนต์ก็มีรีวิวก็มีนะครับอ่าในแต่ละแพลตฟอร์มก็จะมีต่างกันออกไปเนาะก็แต่ละแพลตฟอร์มเขาก็จะมีเพิ่มกันต่างๆเลยอ่าส่วนผมก็จะมาเพิ่มไลค์โพสต์ปกตินะครับ ตัวนี้เป็นของชาวต่างชาติ และดูตรงบริการอ่าบริการทุกคนเลือกเลยนะครับ ว่าต้องการบริการตัวไหนนั่นเองนะครับ ผมก็จะหาบริการเนาะอ่าผมจะเป็นตัวแรกละกันนะครับอ่าพอเราเลือกแล้วนะครับ เจอคำอธิบายกับหมายเหตุตรงนี้ให้ทุกคนทำการหยุดอ่านกันก่อนนะอ่าเขาจะมีหมายเหตุเตือนนะครับ ว่าให้ทำอะไรไม่ทำอะไรนะครับ ก็ลองอ่านดูอ่าแล้วเจอหัวข้อลิงก์นะครับก็ง่ายๆเลยเป็นลิงก์โพสต์นะครับผมจะโพสต์นี้นะครับ กดไปที่วันที่และเวลาปรับโพสต์ของท่านเป็นสาธารณะก่อนนะครับ ถึงทำการก๊อปลิงก์ด้านบนแล้วก็กดวางได้เลยอ่าแล้วเจอหัวข้อจำนวนอันนี้คือจำนวนยอดไลค์นะครับ ที่เราต้องการจะเพิ่มนะขั้นต่ำจะอยู่ที่สามสิบสูงสุดก็สองหมื่นอ่าผมก็ปั๊มไปนะครับสามสิบพอค่าใช้จ่ายขึ้นมานะครับ กดส่งไปได้เลย ระบบก็ได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับเพียงเท่านี้เราก็แค่รอยอดไลค์เพิ่มขึ้นนะครับ ก็ง่ายเลยมีเพียงไม่กี่ขั้นตอนเอง แล้วก็ใช้เวลาไม่นานด้วยนะครับเนาะตัวนี้เนาะอ่าในระหว่างที่ทำการรอขออนุญาตดูยอดไลค์เดิมอ่ะยอดไลค์เดิมนะครับ ตีไปสองร้อยถ้วนๆเลยก็ได้นะครับเนาะตีไปสองร้อยเลยอ่าแล้วก็เดี๋ยวผมจะพามาใช้งานเว็บไซต์นะครับ จะมีประวัติการสั่งซื้อบอกเลขออเดอร์ตัวนี้นะ ก็คือเลขออเดอร์ที่เราเพิ่งสั่งไปล่าสุดนั่นเองนะครับ สามารถก๊อปแล้วก็แจ้งแอดมินได้เลยนะครับ ถ้าใครยอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้านะครับ สามารถก๊อปแล้วก็แจ้งเขาได้เลยอ่าแล้วจะมีหัวข้อลิงก์นะครับ มีค่าใช้จ่าย มีวันที่และเวลาบอกนะครับ อ่า ปริมาณบริการอะไรบอกหมดนะครับ ในหัวข้อนี้ อ่าหัวข้อต่อไปจะเป็นการเติมเงินนะครับ อ่าการเติมเงินนะครับ การเติมเงินจะมีอยู่สี่ช่องทางเลยนะครับ ให้ทุกคนได้เลือกเลยนะครับ อ่าจะมีสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคาร True Money Wallet นะครับ แล้วก็คริปโต แล้วก็ Perfect Money นะครับอ่าในแต่ละช่องทางนะครับ ก็จะมีคำแนะนำบอกแบบนี้เลยนะครับ ตรงกลางนี้เลยนะ อ่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่าแต่ถ้าเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะครับ ก็จะง่ายขึ้นหน่อยนะครับ ให้ทุกคนนะครับ แค่กรอกยอดเงินกดคำว่าจ่ายนะครับอ่าแบบนี้นะครับ หน้าต่างสแกน คิว อาร์ Code ก็จะขึ้นเนาะ แต่อันนี้ก็คือมันจะ error อยู่นะครับ ให้ทุกคนทำการกรอกแล้วก็กดคำว่าจ่ายไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเป็นสำหรับสแกน คิว อาร์ Code นะ อ่าเอาเป็นว่านะครับก็ให้ทำการไปเรื่อยๆนะ จนกว่าอ่าหน้าต่างสแกนจะขึ้นมาให้ทุกคนทำการสแกนให้เรียบร้อยเลย พอสแกนแล้วนะครับ ก็เงินของท่านนะครับ ก็จะเด้งด้านขวามือตรงนี้นะครับ รอไม่นานนะครับ ระบบเติมให้อัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ปลอดภัยแน่นอนอ่ะแล้วก็หัวข้อต่อไปนะเป็นบริการทั้งหมด บริการทั้งหมดตัวนี้นะครับ จะเป็นของเว็บไซต์ที่เป็นดอลลาร์นะครับ มารวมกันอยู่ตรงนี้เลย ทุกคนสามารถเลื่อนดูเลื่อนอ่านกันได้เลยนะครับ แล้วก็ติ๊กแบบนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นไปที่หมวดหมู่นะครับไอ้ที่เราติ๊กดาวไว้นะอ่าอย่างที่ต้นคลิปนะครับอ่าทำไปเนาะอ่ามันจะขึ้นตรงนั้นนะครับ เราจะได้ไม่ต้องมาหาบริการกันใหม่นั่นเองนะครับ ถ้าเราติ๊กดาวไว้ สามารถกดคำว่าดูด้านขวามือตรงนี้ได้นะครับ ให้ทำการอ่านหมายเหตุให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนสร้างคำสั่งซื้อทุกครั้งด้วยนะครับอ่าหัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นตั๋ว ตั๋วตัวนี้นะครับให้ทุกคนนะครับเขียนหัวเรื่องพิมพ์ข้อความไปได้เลยนะครับ แล้วก็ส่งตั๋วไปนะ เดี๋ยวแอดมินทางเว็บไซต์นะครับ จะทำการดูแลปัญหาตรงนั้นให้ทุกคนนะครับ แต่ถ้าใครมีเลขออเดอร์นะครับ ที่ติดขัดปัญหาอะไรหรือว่ายอดไม่ขึ้นนะครับ แค่วางเลขออเดอร์ลงไปตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความต่อไปได้เลย เลยนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะทำการดูแลให้หัวข้อสุดท้ายนะครับ จะเป็นการแนะนำเพื่อนตัวนี้นะครับ การแนะนำเพื่อนตัวนี้นะครับ ก็ง่ายๆเลยลิงก์แนะนำของตัวเองนะครับ สามารถส่งไปให้เพื่อนคนที่สนใจที่จะเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามหรือว่าเพิ่มอะไรต่างๆนะครับเราก็ส่งไปให้เขาได้เลยนะครับก็แค่ copy ลิงก์ของตัวเองนะครับ แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนเลยนะครับ อันนี้ถ้าเพื่อนนะครับเติมผ่านลิงก์เรานะครับ เติมเงินหรือว่าเติมยอดผ่านลิงก์เรา เราจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเท่าเท่ากับที่เพื่อนเขาเติมมานะ เราก็จะได้ สามเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในแต่ละหัวข้อของ เอ ที เอ็ม Dollar นะครับ ก็หมดแล้วอ่าขออนุญาตไปดูยอดก่อนนะครับเอาละครับ ตอนนี้ยอดไลค์ก็ได้ทำการเพิ่มขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นชาวต่างชาติเลยนะครับ แบบนี้เลยนะอ่าชื่อเป็นชาวต่างชาติแน่นอนนะครับเนาะอ่าถ้าใครน่าสนใจเพิ่มยอดไลค์แบบนี้เพิ่มแชร์แบบนี้นะครับ หรือว่าเป็นเพิ่มคนดูเพิ่มอะไรนะครับ ก็สามารถมาใช้บริการที่ตัวเว็บไซต์นี้ก็ได้เลยนะครับ มีบริการหลายบริการให้ทุกคนเลือกใช้เลยอ่าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับสำหรับการใช้งานเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่รับชมคลิปวิดีโอสวัสดีครับ